จริงๆ เราต้องกล้าและบ้ามากที่จะทำโครงการที่เราต้องแก้ปัญหา disruptive force ต่างๆ ที่เกิดขึ้น อนาคตข้างหน้าเปลี่ยนไป อย่างสิ้นเชิง
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ผมเชื่อว่าความรู้ที่เราเขียนมาเป็นตำราเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้ต่อไป
การเตรียมบัณฑิตที่พร้อมเราสามารถทำงานได้ตลอดชีวิตนะหรือที่เรียกว่า lifelong employability ทำยังไงที่มหาวิทยาลัยจะบ่มเพาะเด็กๆให้เรียนรู้ตั้งแต่แรกเข้ามาเลยทำยังไงให้มีทักษะที่สามารถทำงานกับ เอ ไอ ได้ มีทักษะที่เหนือกว่า เอ ไอ ด้วยในวันข้างหน้า จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาก็คือ ทักษะของความเป็นมนุษย์
มันไม่ใช่เรื่องการเรียนการสอนแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะมันกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงด้วยสภาพแวดล้อมด้วยกระบวนการคิดในการที่จะทำงานแบบมืออาชีพ
จะเป็น career service แบบเดิมมันทำไม่ได้แล้วอะมันต้องเป็น career service แบบใหม่อะค่ะ เปิดประสบการณ์การเรียนรู้แล้วลงมือทำจริง เจ็บจริง ล้มได้ลูกแต่เรารู้ว่าเราล้มยังไง แล้วลุกขึ้นมา อันเนี้ยเราเรียกว่าเป็น soft skill ที่เราต้องอาศัยการฝึก เด็กหนึ่งคนจะต้องมีมิติของ professional skill และ soft skill social skill และ human capability หรือ human skill การบ่มเพาะเรื่องนี้ยากแล้วใช้เวลามาก การเปิดกระบะทรายหรือการเปิด sandbox เรากำลังจัดระบบนิเวศในรูปแบบใหม่ ที่ลองผิดลองถูกได้ กล้าที่จะมีจินตนาการ กล้าที่จะมีไอเดียใหม่ๆ
ในระบบการศึกษาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปคือการสร้างความร่วมมือกับผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆ
หันกลับไปเจอทีมบริหารทั้งหมด ก็เลยรู้สึกว่ารวมพลังกันเถอะ ให้โอกาสน้องๆเข้ามาสู่วงการนี้เพื่อพัฒนาต่อไป นี่แหละ สิ่งที่เรารอมานานแล้ว เราอยากสร้างเพชรใหม่ๆในวงการอุตสาหกรรม เรารู้สึกว่านี่แหละคือพลังเริ่มต้นสำหรับซอฟต์พาวเวอร์ของเรา โครงการนี้นะคะ เราจะเห็นฝีมือน้องๆในอุตสาหกรรมบันเทิง มีผลงานโชว์ระดับประเทศ อันนี้คือ day one ค่ะ เราจะทำมันให้สำเร็จ
เพราะเราอยากให้น้องๆรู้ได้มากที่สุด และที่สำคัญคือ ตัวเราเองที่เป็นผู้ผลิต ได้มีโอกาสได้มา sharing sandbox เนี้ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราสองคนมาเจอกัน ทั้งวิชาการก็คือน้องๆ แล้วก็อาจารย์ แล้วก็ในสายของวิชาชีพ อยากให้พวกเราเก็บเกี่ยวโอกาส มันคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตจริงๆ
คือเด็กยุคนี้เก่ง เราอยากได้คนรุ่นใหม่แบบนี้แหละมาเติมเต็มเรา ห้าปีหลังจากเนี้ย มันน่าจะมีเหตุการณ์สำคัญหรือปรากฏการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นจากน้องๆ เรื่องยิ่งใหญ่แบบนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นภายใต้องค์กรที่ชื่อว่า Workpoint นะคะ
โปรเจกต์นี้เนี่ยนอกจากน้องได้ประโยชน์ พี่คิดว่า Workpoint เองเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ที่มากกว่าด้วยซ้ำนะครับ
โครงการนี้มันกำลังจะบอกน้องๆว่าได้เข้าไปเห็นเรื่องจริงชีวิตจริง วิธีการทำงานจริง ตอนนี้มันอยู่ที่ Generation C ใช่ไหมแต่วันนี้เราอยากเปลี่ยน C ให้เป็นตัว C จริงๆ Communication ก็คือ Generation แห่งการสื่อสาร เป็นคนที่ออกแบบการสื่อสารได้อย่างชัดเจน
กระบะทรายกระบะนี้ยังคงอยู่ที่จะบ่มเพาะ creativity ให้กับพวกเราทุกคนบ่มเพาะทักษะของการทำงานได้ตลอดชีวิต ฝากเอาไว้ว่า ดี เอ็น เอ ที่สำคัญของมหาวิทยาลัยกรุงเทพหนึ่งเราต้องฉลาดที่จะกล้าตั้งคำถาม สอง เราฉลาด ที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความมุ่งมั่น กล้าที่จะเสนอไอเดีย เราฉลาดที่จะรู้ทันโลก แล้วเราฉลาดที่จะรู้จักหาความร่วมมือ สุดท้ายแล้วความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะเป็น street smart ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพและเป็น street smart ของสังคมโลก แล้วการไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลว เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
การที่ Workpoint ได้ให้เกียรติเราในครั้งนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นการร่วมพลังกัน สร้างบุคลากรรุ่นใหม่ จุดเริ่มต้นณวันนี้เนี่ยน่าจะทำให้เราช่วยกันขับเคลื่อน เกิดการสร้างโอกาสใหม่ๆ และการเติบโตใหม่ๆ ในธุรกิจบันเทิงในระดับโลกได้